ร้านสีแจ๊สแสนหวีบ้านหนองป่าครั่งตำบลหนองป่าครั่งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ มิงกะลาบาคนพม่าชอบกินยำถั่วใบชาครับ ดูขั้นตอนการปรุงยำถั่วใบชานะครับ เริ่มต้นจากการแกะซองยูซาน่านะครับ ซึ่งเป็นเครื่องปรุงสำเร็จรูปนะครับ ในซองยูซาน่าก็จะมีใบชาหมักแล้วก็ถั่วทอดนะครับ ซึ่งเป็นถั่วพม่านะครับ หั่นมะเขือเทศครับ หั่นกระเทียมนะครับ พริกขี้หนูครับผม ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ น้ำมันกระเทียมเจียวครับ ผงชูรส เกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ จัดจานด้วยผักกาดขาว ตักใส่จานนะครับ เรียบร้อย ยำใบชาหรือเมี่ยงใบชาออกเสียงเป็นภาษาพม่าว่าละเพโต ถ้าพี่น้องเข้าครัวทำยำถั่วใบชากินเองที่บ้านนะครับ สามารถประยุกต์สามารถเพิ่มวัตถุดิบในการปรุงได้ตามใจชอบเลยนะครับ อาจจะเพิ่มผักที่เราชอบกินหลากหลายชนิดนะครับ หรือจะเพิ่มกุ้งแห้งเพิ่มกุ้งสดลวกนะครับ กินเป็นกับแกล้ม กินเป็นกับข้าวก็อร่อยครับ อร่อยมาก ประเทศไทยกับประเทศพม่ามีพรมแดนติดต่อกันระยะทางรวม สองพันสี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตร มีกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กลุ่มครับ ประเทศพม่าแบ่งการปกครองออกเป็นเจ็ดรัฐได้แก่รัฐฉาน รัฐกะฉิน รัฐกะเหรี่ยง รัฐมอญ รัฐชิน รัฐยะไข่ รัฐคยานะครับ ส่วนรัฐที่แปดนั้นคาดว่าน่าจะเป็นรัฐว้านะครับ เจ็ดภาคได้แก่ภาคอิราวดี มะเกล มันดาเล หงสาวดี สกาย ตะนาวศรี และย่างกุ้งครับ การสู้รบระหว่างทหารชนกลุ่มน้อยกับรัฐบาลทหารพม่า เริ่มต้นขึ้นหลังจากพม่าได้รับเอกราชจากอังกฤษในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด หรือพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ พม่าคือประเทศที่มีสงครามกลางเมืองยาวนานที่สุดในโลกครับ ผลจากสงครามกลางเมืองในพม่าที่กระทบต่อไทยที่เห็นชัดที่สุดคือเรื่องยาเสพติดนะครับ โรงงานผลิตยาเสพติดส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในรัฐฉาน หวังว่ากองกำลังทุกกลุ่มในพม่าจะหยุดรบกันและมีสันติภาพครับ